Deck Arcana Force Deck ที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณทำบุญมาเยอะแค่ไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ผมจะเอาซีรีส์ของ Arcana Force มาคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Arcana Force ก็เป็นซีรีส์ที่ปรากฏขึ้นมาในภาค จี เอ็กซ์ นะครับเป็นมอนสเตอร์ของไซโอเนาะซึ่งก็เป็นมอนสเตอร์ที่ผมใช้คำว่าเล่นกับดวงแบบเน้นๆเลยแหละครับผมวันนี้ผมคัดมาคุยให้ทุกคนฟังนะ สิบเอ็ด ใบครับผมที่เป็นมอนสเตอร์แล้วก็จะมีการ์ดเวทมนต์กับดักที่มีการเขียนเท็กซ์เป็นใช้กับพวก Arcana Force อยู่เหมือนกันนะครับคือการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ในการใช้คำว่าโยนเหรียญนะครับโยนเหรียญแล้วออกหัวเป็นยังไงออกก้อยเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออก็จะมีเอฟเฟกต์ตามมาอีกทีหนึ่งครับซึ่งทุกตัวมีอย่างนี้หมดเลยแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามาในทางเราก็คือจะเป็นออกหัวนะครับแต่ว่าถ้าออกก้อยก็อาจจะเกิดเอฟเฟกต์ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบขึ้นมาทันทีได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเล่นอะไรจะอะไรยังไงก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจังหวะแบบว่าดวงเราไม่ดีขึ้นมาปุ๊บออกก้อยปั๊บแล้วเราแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็นโอเคฉันดวงไม่ดีเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถึงอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมว่าโดยรวมแล้วก็เอฟเฟกต์นะถ้าทอยออกเหรียญได้หัวอย่างเงี้ยเออก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์ที่บางตัวก็คุ้มค่าเหมือนกันนะครับอ่าผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะเคยลองเล่นมาแล้วหรืออาจจะเคยโดนเล่นมาแล้วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าพวก Arcana Force ทั้ง สิบเอ็ด ตัวจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับพวก Arcana Force นะครับต้องบอกว่ามันจะมีเหมือนกับเป็น number เป็นหมายเลขของมันติดอยู่กับตัวมันนะครับแล้วก็มันจะมีฉายาอะไรก็ว่ากันไปนะตัวแรกนี้นะครับมีชื่อว่า Arcana Force Zero The Fool ครับ Arcana Force Zero The Fool เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy Level หนึ่งพลังโจมตีศูนย์ป้องกันศูนย์ครับการ์ดใบนี้นะครับไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสภาพหงายหน้าตั้งรับได้นะครับผมเออก็ถ้าจะให้มันตั้งรับอาจจะต้องพึ่งพาเอฟเฟกต์อื่นนะด้วยตัวของมันเองมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าถูกอัญเชิญแบบธรรมดาอัญเชิญแบบ reverse อัญเชิญแบบพิเศษออกมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราโยนเหรียญหนึ่งครั้งครับผมออกหัวออกก้อยจะมีเอฟเฟกต์ดังนี้ครับถ้าเกิดว่าออกหัวขึ้นมาปุ๊บก็จะทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดของเราเองนะครับที่มีผลต่อการ์ดใบนี้นั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งครับแต่ว่าถ้าทอยออกมาได้ออกก้อยปุ๊บนะครับผมเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งที่จะเล็งเป้ามายังการ์ดใบนี้จะถูกทำให้ไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งได้ครับตัวต่อไป Arcana Force วัน The Magician ครับ Arcana Force วัน The Magician เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันลงมาได้สำเร็จทั้งแบบธรรมดาแบบ reverse แล้วก็แบบพิเศษนะครับเราก็ทอยเหรียญแล้วก็จะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ครับ ถ้าเกิดว่าทอยออกหัวขึ้นมาปุ๊บ ถ้ามีการใช้งานการ์ดเวทมนต์การ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตี สอง เท่าตัวจากพลังโจมตีตั้งต้นไปจนกว่าจะถึงช่วง end phase ครับ ส่วนถ้าออกก้อยขึ้นมานะครับก็คือทุกครั้งที่มีการใช้งานการ์ดเวทมนต์อีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับ life point เพิ่มขึ้น ห้าร้อย ครับ อันนี้ชัดเจนนะครับผมว่าเวลาออกก้อยปุ๊บส่งผลดีต่ออีกฝ่ายหนึ่งทันทีนะ ตัวต่อไปนะครับ Arcana Force ทรี The Empress ครับ Arcana Force ทรี The Empress เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy Level สี่ พลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสามร้อย ครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จนะครับ อันนี้ผมขอพูดรวมๆเลยนะทุกตัวมันก็จะเหมือนอย่างนี้แหละครับ อัญเชิญแบบธรรมดา อัญเชิญแบบ reverse อัญเชิญแบบพิเศษเนาะ ถ้าผมพูดว่าอัญเชิญได้สำเร็จปุ๊บก็ให้เข้าใจว่าไอ้พวก Arcana Force มันมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้อัญเชิญ สาม รูปแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวของ Arcana Force ทรี The Empress ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บนะครับ ก็โยนเหรียญครับ ถ้าโยนเหรียญแล้วออกหัวออกก้อยการ์ดใบนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์บน field ดังนี้นะครับ ถ้าออกหัวนะมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งเวลาที่มีการอัญเชิญแบบปกติเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Arcana Force จากบนมือนะครับลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกก้อยปุ๊บเอฟเฟกต์ของมันก็จะกลายเป็นทุกครั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติได้สำเร็จนะครับเราจะสามารถเอาการ์ดหนึ่งใบที่อยู่ในสุสานของเรานะครับเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ การ์ดใบต่อไป Arcana Force โฟร์ The Emperor ครับ Arcana Force โฟร์ The Emperor เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy Level สี่ พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ การ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บก็ให้เราทอยเหรียญนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ของมันจะกลายเป็นดังนี้ครับถ้าออกหัวมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Arcana Force ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราทั้งหมดจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย point ครับแล้วถ้าออกก้อยขึ้นมามอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Arcana Force ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราทั้งหมดจะมีพลังโจมตีลดลง ห้าร้อย point ครับกูว่าแล้วนะครับมันต้องมาตรงนี้ออกหัวคือเพิ่มออกก้อยคือลดนะครับอันนี้ก็เสี่ยงดวงกันเห็นๆเลยนะการ์ดใบต่อไปนะครับผม Arcana Force ซิก The Lover ครับ Arcana Force ซิก The Lovers เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy Level สี่ พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับผมชอบชื่อมันมากเลยตัวนี้ The Lovers นักรักนั่นเองนะการ์ดใบนี้นะครับผมก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราทอยเหรียญหนึ่งครั้งแล้วเหรียญที่ออกมานั้นเป็นอะไรปุ๊บมันก็จะมีเอฟเฟกต์ดังนี้ครับผมถ้าออกหัวขึ้นมาเราสามารถ release monster ที่ติดชื่อ Arcana Force ที่อยู่บน field ของเราโดยถ้าเกิดว่าเรา release monster ตัว Arcana Force ตัวนั้น monster ตัวนั้นนะครับเรา release ตัวเดียวแต่ว่ามันจะกลายเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Advance ได้ สอง ตัวนั่นเองนะครับหมายความว่าเรา release monster Arcana Force ตัวนั้นไป หนึ่ง ตัวใช่ไหมเราก็จะสามารถอัญเชิญ monster level เจ็ด level แปด ลงมาได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าทอยแล้วออกก้อยขึ้นมา monster ที่ติดชื่อ Arcana Force ของเราจะไม่สามารถใช้เป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญ Advance ได้นั่นเองครับเวรกรรมจริงๆนะเออก็ขอให้ออกหัวแล้วกันนะครับสำหรับเจ้านักรักตัวนี้นะตัวต่อไปนะครับผม Arcana Force เซเว่น The Chariot ครับ Arcana Force เซเว่น The Chariot เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล สี่ พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บ ให้เราทอยเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าออกหัวขึ้นมาการ์ดใบนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็น ถ้าตัวของมันสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ได้ เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแบบพิเศษลงมาบน field ของเราได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทอยเหรียญแล้วเหรียญออกก้อยขึ้นมาปุ๊บ ให้เอาการควบคุมของการ์ดใบนี้ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งครับผมก็โชคดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าออกก้อยปุ๊บก็บ๊ายบายนะเจ้า Chariot การ์ดใบต่อไปนะครับผม Arcana Force สี่ Temperance ครับผม Arcana Force สี่ Temperance เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล หก พลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน สองพันสี่ร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะ ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของเรามีการทำการ battle กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ได้ เอฟเฟกต์นั้นก็คือทำให้ความเสียหายที่เกิดจากการต่อสู้นั้นที่ส่งมายังเรากลายเป็นศูนย์ได้นั่นเองนะครับ ก็แอบมีความคล้ายครีโบนิดนึงนะ แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญขึ้นมาเนี่ย ก็ให้เราทอยเหรียญเช่นกันนะครับผม ออกหัวปุ๊บ การ์ดใบนี้ก็คือจะมีเอฟเฟกต์เป็นตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field นะครับ ความเสียหายจากการต่อสู้จากการ battle ที่เราได้รับนั้นจะกลายเป็นครึ่งหนึ่งครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าออกก้อยขึ้นมา ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field นะครับ ความเสียหายที่อีกฝ่ายหนึ่งได้รับจากการต่อสู้นั้นจะเป็นครึ่งหนึ่งครับผม การ์ดใบต่อไป Arcana Force สิบแปด The Moon ครับ Arcana Force สิบแปด The Moon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล เจ็ด พลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันแปดร้อย ครับ การ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จนะครับ ก็โยนเหรียญครับผม พอโยนเหรียญเสร็จปุ๊บถ้าออกหัวนะ ในช่วง Standby Phase ของเราเนี่ย เราจะสามารถอัญเชิญ Moon Token ลงมาบน field ของเราได้ครับ ซึ่ง Moon Token นั้นจะเป็นมอนสเตอร์เผ่า Fairy ธาตุแสงเลเวล หนึ่ง พลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทอยออกมาได้ก้อยในช่วง End Phase ของเรานะครับผม ให้เราเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวของเรา แล้วเอาการควบคุมของมอนสเตอร์ตัวนั้นไปให้อีกฝ่ายหนึ่งครับผม เออ ถ้าเกิดว่ามีตัวอื่นก็ส่งตัวอื่นไปนะ ถ้าส่งไอ้ตัวนี้ไปก็โอ้โห อีกฝ่ายหนึ่งได้มอนสเตอร์พลังโจมตี สองพันแปดร้อย ไป เจ็บปวดนะเจ็บปวด การ์ดใบต่อไปนะครับผม ไอ้ตัวนี้โด่งดังเลยนะครับ Arcana Force ยี่สิบเอ็ด The World ครับผม Arcana Force ยี่สิบเอ็ด The World เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล แปด พลังโจมตี สามพันหนึ่งร้อย ป้องกัน สามพันหนึ่งร้อย ครับ การ์ดใบนี้ต้องบอกเลยว่าชื่ออะไรนะ เห็นคนหลายๆคนเขาเรียกว่าซาวารุโดะใช่ไหมเออ อันนี้ก็คือออกเสียงตามญี่ปุ่นก็จะเป็นซาวารุโดะนะครับผม ก็ตามนั้น แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษของมันก็ The World นะครับผม ก็แล้วแต่จะเรียกกันแบบไหนนะ ตัวของซาวารุโดะหรือตัว The World นี้นะครับ เอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บนะครับ ก็ทอยเหรียญเช่นเคยครับผม ถ้าออกหัวขึ้นมาในช่วง End Phase ของเรานั้นนะครับ เราสามารถส่งมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเรา สอง ตัวลงสุสานไป แล้วก็ทำการข้าม turn หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งไปเลยครับผมเออเอฟเฟกต์ดีมากเลยก็คือยิ่งถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มี monster นะโอ้โหเราตีหนอๆได้เลยอีก สามพันหนึ่งร้อย point นั่นเองนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมี monster สำหรับส่งลงสุสานไปด้วยนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทอยแล้วออกก้อยขึ้นมาเราจะเป็นยังไงนะครับตัวของ The World นะครับถ้าเกิดว่าเราทอยออกมาได้ก้อยปุ๊บในทุกๆ draw phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะสามารถเอาการ์ดที่อยู่ใบบนสุดของสุสานนะครับเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมใบบนสุดของสุสานก็น่าจะเป็นการ์ดที่แบบส่งลงสุสานไปล่าสุดประมาณนั้นนะนะเออก็คือกลายเป็นการเพิ่มจำนวนการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวขั้นสุดยอดกันบ้างแล้วนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Arcana Force Extra The Dark Ruler ครับ Arcana Force Extra The Dark Ruler เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลสิบ พลังโจมตี สี่พัน ป้องกัน สี่พัน ครับผม การ์ดใบนี้ก็โอ้โหพลังโจมตีเยอะมากนะครับแล้วก็ดูทรงไม่น่าจะเป็น Fairy เลยจริงๆนะครับที่จริงไอ้ตัว The World ตัวเมื่อกี้ด้วยนะ <laughs> ไม่น่าจะเป็นเผ่า Fairy กันได้เลยอ่ะผมพูดผิดผมทุกตัวเลยนะไม่น่าเชื่อเนาะไอ้พวกนี้มันจะเป็น Fairy ได้นะครับอ่ามาดูตัวของ Dark Ruler ครับผม The Dark Ruler นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คืออันแรกเลยนะครับมันไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้เราจะต้องส่ง monster ที่อยู่บน field ของเราสามตัวลงสุสานไปแล้วก็อัญเชิญตัว The Dark Ruler ลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษเสร็จปุ๊บให้เราทอยเหรียญหนึ่งครั้งนะครับแม้แม้ว่าจะเป็นตัวเลเวลสิบมันก็ยังมีเอฟเฟกต์นี้อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าเราทอยออกมาได้หัวปุ๊บนะครับในช่วง Battle Phase นะครับการ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีได้สองครั้งครับและในกรณีที่ Battle Phase นั้นมันโจมตีสองครั้งจริงๆนะครับเมื่อโจมตีครั้งที่สองเสร็จก็ให้มันเปลี่ยนมาเป็นสภาพตั้งรับครับแล้วมันก็จะไม่สามารถเปลี่ยนสภาพรุกรับได้จนกว่าจะจบ turn หน้าของเรานั่นเองครับเออแต่ว่าการโจมตีด้วยพลังโจมตี สี่พัน สองครั้งนี่ผมว่าไส้แตกได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวของ The Dark Ruler นะครับเราอัญเชิญมาลงมาแล้วเราทะลึ่งทอยได้ก้อยขึ้นมาปุ๊บเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายไปการ์ดบน field ทุกใบก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยเช่นกันครับผมทุกใบในที่นี้คือทั้งของเราแล้วก็ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะถือว่าเอฟเฟกต์ยังโอเคนะครับในส่วนของการออกก้อยเนาะอีกนึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งแบบจะได้เปรียบเกินเบอร์นะแต่ไม่ขนาดนั้นครับผมก็ถือว่าบึ้มบึ้มกันไปทั้งคู่นะตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะครับ Arcana Force Extra The Light Ruler ครับ Arcana Force Extra The Light Ruler นะครับเป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลสิบพลังโจมตี สี่พัน พลังป้องกัน สี่พัน ครับการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้เช่นกันนะครับเราจะต้องส่ง monster ที่อยู่บน field ของเราสามตัวลงสุสานไปแล้วก็อัญเชิญการ์ด The Light Ruler ลงมาแบบพิเศษได้ครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้สำเร็จปุ๊บก็ทอยเหรียญครับผมถ้าเกิดว่าเราทอยออกมาได้หัวนะครับเอฟเฟกต์ของมันก็จะเป็นเวลาที่ monster ของอีกฝ่ายหนึ่งถูกทำลายจากการต่อสู้แล้วส่งลงไปสุสานเราจะสามารถเลือกการ์ดจากสุสานของเราเพิ่มขึ้นมาบนมือได้หนึ่งใบครับแต่ว่าถ้าทอยแล้วออกก้อยนะครับเวลาที่การ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าของเอฟเฟกต์ monster เวทมนต์กับดักเราสามารถทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้ครับทุกครั้งที่ตัวของ The Light Ruler มีการใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับพลังโจมตีของมันจะค่อยๆลดไปครั้งละ หนึ่งพัน point ครับในส่วนของ monster ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Arcana Force เดี๋ยวเรามาดูการ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างครับใบแรกเลยนะครับใบนี้มีชื่อว่า Arcana Reading ครับ Arcana Reading เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกัน โดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นนะครับเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาแต่เขียนแบบนี้ก็เป็นไปได้นะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ในสุสานด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์แรกกันก่อนนะครับ เอฟเฟกต์แรกคือให้เราทอยเหรียญหนึ่งครั้ง แล้วมันก็จะได้รับเอฟเฟกต์ตามหัวตามก้อยเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนิดนึงครับว่าถ้าบน field ของเรานั้นมีการ์ดเวทมนต์ field Light Barrier อยู่ เราสามารถเลือกได้เลยครับผมว่าจะออกหัวหรือออกก้อยครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับถ้าออกหัวขึ้นมา เราสามารถเอาการ์ดที่อยู่ใน deck ของเรานะครับที่มีเอฟเฟกต์เขียนเกี่ยวกับเรื่องของการทอยเหรียญเนี่ยเพิ่มจาก deck ขึ้นมาบนมือได้หนึ่งใบครับหรือถ้าออกก้อยขึ้นมานะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับนะอันนี้ก็คือถ้าเรามีการ์ด Light Barrier นะครับเราก็น่าจะเลือกหัวอยู่แล้วเนาะพอเลือกหัวปุ๊บเนี่ยพวกแบบการ์ดที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวข้องกับการโยนเหรียญก็คือจะเป็นพวกแบบ Arcana Force ทั้งหลายเลยนะ นอกจากนั้นแล้วนะครับการ์ดใบนี้ก็มีเอฟเฟกต์ในสุสานจริงๆซะด้วยนะครับเอฟเฟกต์ในสุสานของมันคือ เราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกจากเกมไป แล้วก็เอามอนสเตอร์ติดชื่อ Arcana Force หนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้ครับการ์ดใบต่อไปนะครับเมื่อกี้มีการเอ่ยถึงแล้วนั่นก็คือ Light Barrier นั่นเองครับ Light Barrier เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับซึ่งการ์ดใบนี้มีประโยชน์ต่อ deck Arcana Force มากเลยนะครับการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์แรกของมันก็คือในช่วง Standby Phase ของเราให้เราทอยเหรียญหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดว่าออกก้อยขึ้นมาเอฟเฟกต์ที่สองกับเอฟเฟกต์ที่สามของมันนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้จนกว่าจะถึง Standby Phase หน้าของเราครับหมายความว่าถ้าออกหัวปุ๊บมันจะมีเอฟเฟกต์ที่สองกับเอฟเฟกต์ที่สามดังนี้นะเอฟเฟกต์ที่สองก่อนเลยนะครับก็คือเอฟเฟกต์ของ Monster Arcana Force ทั้งหลายนะครับที่เวลาอัญเชิญแบบปกติอัญเชิญแบบพิเศษอะไรพวกนี้แล้วมันมีการทอยเหรียญใช่ไหมครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เหรียญนั้นออกเป็นหัวหรือออกเป็นก้อยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สามของมันนะครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Arcana Force ของเรามีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งลงสู่สุสานไปได้ให้เอาพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปนั้นมาฟื้น life point ให้กับเราครับการ์ดใบต่อไป Arcana Call ครับ Arcana Call เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดกับดักใบนี้เมื่อเราใช้งานมันเสร็จปุ๊บนะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Arcana Force หนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Arcana Force เช่นกันนะครับคราวนี้เลือกจากสุสานแล้วก็ remove ออกจากเกมไปนะครับมอนสเตอร์บน field ที่เราเลือกนั้นจะมีเอฟเฟกของการทอยเหรียญเป็นเอฟเฟกเดียวกับมอนสเตอร์ที่เรา remove ไปครับผมหมายความว่าตัว Arcana Force ที่เราอัญเชิญมาบน field ตอนแรกเนี่ยเราทอยเหรียญได้หัวหรือก้อยใช่ไหมเออสมมติถ้าเราได้หัวอันนี้แล้วเรา remove ไอ้มอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในสุสานออกไป เราเอาเอฟเฟกออกหัวของไอ้ตัวนั้นมาใช้กับมอนสเตอร์บน field ของเราได้ครับซึ่งการเปลี่ยนเอฟเฟกของอันนี้นะครับจะมีผลไปจนกว่าจะถึงช่วง end phase นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับผม Reversal of Fate ครับ Reversal of Fate หรือก็คือโชคชะตาพลิกผันนั่นเองครับโชคชะตาพลิกผันนะครับเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราใช้งานมันเสร็จปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Arcana Force ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหนึ่งตัวมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นมันมีเอฟเฟกต์หัวก้อยเป็นอันไหนนะครับก็ให้สลับเป็นอีกอันหนึ่งครับตัวที่เราเลือกมาอาจจะมีเอฟเฟกต์เป็นก้อยก่อนใช่ไหมแล้วก็เราใช้การ์ดกับดักนี้นะครับในการพลิกมาเป็นเอฟเฟกต์ของหัวนั่นเองครับ อันนี้ก็เอาไปพลิกแพลงใช้กันได้ตามสบายเลยนะ ซึ่งไอ้พวกการ์ดเวทมนต์ที่เอาไว้รับประกันการทอยเหรียญให้เราได้เปรียบขึ้นมาเนี่ยควรจะใส่ไว้เยอะๆนะครับ อย่างเช่นการ์ด Light Barrier เมื่อกี้ก็ควรเนาะแล้วก็การ์ดโชคชะตาพลิกผันอันนี้ก็ควรเหมือนกันนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Arcana Force นะครับที่เป็นการ์ดเวทมนต์แล้วก็การ์ดกับดักเวทมนต์ที่เป็นการ์ดมอนสเตอร์เวทมนต์แล้วก็กับดักที่มีการเกี่ยวโยงกันนะครับคือเท่าที่ผมดูเนี่ยมันมีการ์ดที่เกี่ยวข้องกับการทอยเหรียญอีกประมาณนึงอะไรนะแต่ว่ามันไม่ได้มีการพูดถึง Arcana Force นะครับผมก็เลยไม่ได้อยากนอกประเด็นไปเนาะก็เอาเน้นๆเลยนะครับคลิปนี้จะเกี่ยวกับ Arcana Force ไปแล้วถ้าผมพูดมานะครับสิบห้าใบนี้ยังมีการ์ดใบไหนขาดไปตกหล่นไปท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับกับเจ้ามอนสเตอร์เหล่านี้นะครับผมเวลาเล่นท่านผู้ชมชอบพึ่งดวงแบบนี้กันหรือเปล่าหรือเคยพึ่งดวงมาแล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาแชร์ให้ผมฟังบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ